ฤดูหนาวกำลังใกล้เข้ามาแต่สำหรับชาวยูเครนแล้ว มันไม่ใช่แค่ช่วงเวลาเย็นเยือกธรรมดา รัสเซียส่งโดรนระเบิดและยิงมิสไซล์โจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลังงานและชุมชนที่อยู่อาศัยอย่างหนัก ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 6 ศพ และไฟฟ้าดับไปทั่วประเทศ แต่เรื่องราวที่น่าตกใจนี้ยังมีอีกมุมที่หลายคนมองข้ามมาดูกันว่า มันจะนำไปสู่คำถามที่ท้าทายความคิดของเราได้อย่างไร ลองคิดดูสิยูเครนกำลังเผชิญกับการโจมตีรอบใหม่อีกครั้งจากรัสเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลให้ไฟดับ และระบบทำความร้อนหยุดทำงานเป็นวงกว้างแน่นอนว่าการโจมตีเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยสุ่ม มันเป็นการโจมตีที่แม่นยำและกว้างขวาง โดยมีเป้าหมายหลักอยู่ที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน และย่านที่อยู่อาศัยนักข่าว จากสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บอีกนับ10ราย และที่สำคัญคือมีผู้เสียชีวิตแล้วถึง 6 ศพ ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในฤดูหนาวที่ทุกอย่างต้องพึ่งพาพลับ งานไฟฟ้าเพื่อความอบอุ่นและชีวิตประจำวัน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจเรื่องนี้โดรนที่รัสเซียใช้คือเครื่องบินไร้คนขับที่ติดระเบิด ซึ่งสามารถบินเข้าโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและยากต่อการป้องกัน ส่วนมิสไซล์ก็คืออาวุธยิงจากระยะไกลที่สามารถพุ่งเข้าทำลายโครงสร้างได้ในพริบตาเหมือนกับการใช้เครื่องมือที่ทรงพลังเหล่านี้เพื่อสร้างความปั่นป่วนในชีวิตคนธรรมดาที่จริงแล้วกองทัพอากาศยูเครนรายงานว่าการโจมตีครั้งนี้มีโดรนระเบิดเข้ามากว่า 450 ลำ และมิสไซล์ถูกยิงมา 45 ลูกแต่พวกเขาสามารถยิงตกได้บางส่วน โดรนตกไป 406 ลำ และมิสไซล์ตกไป 9 ลูกแม้จะป้องกันได้ส่วนหนึ่งแต่ก็ยังเหลือที่กระทบเป้าหมายได้หลายจุด รวมแล้วการโจมตีระลอกนี้ของรัสเซียได้โจมตีไปทั้งหมด 25 จุดในยูเครน รวมถึงเมืองหลวงอย่างกรุงเคียฟ ซึ่งเป็นใจกลางการปกครองและเศรษฐกิจในเมืองดานิโปรมีตึกอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ถูกโจมตีส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 2 ศพ และบาดเจ็บอีก 2 คนขณะที่ในเมืองซาปริเชียก็มีผู้เสียชีวิตถึง 3 ศพนี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่เป็นเรื่องราวชีวิตจริงที่กระทบต่อครอบครัวและชุมชน โดยเฉพาะในย่านที่อยู่อาศัยที่ควรจะปลอดภัยจากการสู้รบ นายกรัฐมนตรียูเครนนางสาวยูเลีย สวิริเดนโกแสดงความกังวลว่าสิ่งอำนวยความสะดวกด้านพลังงานขนาดใหญ่ในแคว้นโปลตาวาคาคิฟและเคียฟได้รับความเสียหายอย่างหนัก ในขณะที่กระทรวงพลังงานยูเครนเผยว่าไฟฟ้าดับไปในหลายแคว้นเช่นดนิโปรเปตรอฟ เชอร์นิฮิฟ ซาโปริเชีย โอเดซา และคิโรโวเจ้าหน้าที่กำลังเร่งดำเนินการฟื้นฟูระบบไฟฟ้าให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้ชาวบ้านต้องทนทุกข์ทรมานในอากาศหนาวเย็น โดยไฟฟ้าดับในฤดูหนาวอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพร้ายแรงเพราะเครื่องทำความร้อนและระบบน้ำร้อนหยุดทำงานได้ แต่ข้างนี้กี้นี่เองแต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและมีข้อโต้แย้ง กระทรวงกลาโหมรัสเซียอ้างอย่างหนักแน่นว่าการโจมตีของพวกเขามุ่งเป้าไปที่กองทัพยูเครนเท่านั้น ไม่ใช่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน แถมยังบอกว่าคืนนั้นกองทัพของพวกเขายิงโดรนของยูเครนตกไปถึง 79 ลำ ด้วยลองคิดดูสิอ้างอิงแบบนี้ทำให้เราเกิดคำถาม จริงๆ แล้วรัสเซียกำลังทำตามที่บอกหรือเปล่า หรือมันเป็นเพียงการปิดบังการโจมตีประชาชนธรรมดา เพราะถ้าดูจากผลกระทบที่เกิดขึ้นยูเครนเห็นชัดเจนว่าการโจมตีเหล่านี้ไม่ได้แยกแยะระหว่างทหารกับพลเรือ ทั้งนี้การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลังงานก่อนฤดูหนาวได้กลายเป็นกลยุทธ์ประจำปีของรัสเซียตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้นในปี 2565 รัฐมนตรีของยูเครนแสดงความวิตกอย่างหนักว่ามอสโกไม่เพียงพยายามทำลายขวัญกำลังใจชาวยูเครนแต่ยังต้องการหยุดชะงักเศรษฐกิจของประเทศด้วยการทำลายเครือข่ายพลังงานซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการดำรงชีวิตนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าฤดูหนาวครั้งที่ 4 ของการรุกรานเต็มรูปแบบนี้จะเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศของยูเครนอย่างแท้จริงทำได้หรือไม่ที่จะรักษาสมดุลระหว่างการต่อสู้กับการดูแล พลเมือง ประธานาธิบดียูเครนนายโวโลดิเมียร์ เซเลนสกีกล่าวอย่างชัดเจนว่าการโจมตีเหล่านี้เป็นหลักฐานว่าการคว่ำบาตรพลังงานรัสเซียจากชาติตะวันตกต้องไม่มีข้อยกเว้นใดๆเพื่อไม่ให้รัสเซียมีทรัพยากรต่อการทำสงครามสนใจไหมว่าการยกเว้นบางประเทศอย่างที่สหรัฐให้ฮังการีซื้อน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียเป็นเวลา1 ปีนั้นจะส่งผลต่อสงครามนี้อย่างไรเรื่องราวนี้ไม่ได้จบแค่นี้มันเต็มไปด้วยคำถามที่ท้าทายคุณคิดอย่างไรกับการอ้างสิทธิ์ของรัสเซียการคว่ำบาตรพลังงานควรเข้มข้นขึ้นหรือเปล่าหรือสงครามนี้จะสิ้นสุดได้อย่างไรหากไม่มีข้อตกลงแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเราต้องการได้ยินเสียงจากทุกฝ่ายเพื่อให้การพูดคุยก้าวหน้า ติดตามข่าวต่างประเทศเพิ่มเติมได้ที่ https://www.thairath.co.th/news/foreign ที่มา BBC https://www.bbc.com/news/article/c3xd7x9o.